โอ้ยแล้วก็ปิดเทอมสักที วันนี้เนี่ยเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะเจ้าสล็อต นี่นายเอาไปคะแนน1คะแนนไปซ่อนใช่ไหมแม่นายถึงยอมให้นายออกมาเที่ยวแบบนี้นี่นายแอบเห็นคะแนนของฉันแล้ววะเนี่ยโถเอ้ยแดงขนาดนั้นใครจะไม่เห็นเราเฮ้ยอย่าไปพูดถึงเรื่องสอบเลย วันนี้เนี่ยฉันจองตั๋วรถไฟแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยดีกว่าเนาะ ไปพักผ่อนหย่อนใจกันเถอะว่าแต่ตรงนั้นเขามีเสียงเอะอะโวยวายอะไรกันน่ะช่วยพวกเราด้วยปล่อยพวกเราออกไปเถอะฉันอยากกลับบ้าน
ปล่อยพวกเราออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้างล่างตรงนั้นน่ะมันมีซอมบี้ เฮ้ยพวกเราช่วยกันถีบหน่อยแล้ว
ถ้าประตูนั้นพังได้แล้วก็พวกเราก็ออกไปได้ใช่ไหมจัดการจัดการ
มาช่วยกันช่วยกัน ฉันไม่สามารถปล่อยพวกนายออกมาได้เพราะเป็นการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสไม่แน่นะพวกนายอาจจะเป็นซอมบี้แล้วก็ได้ไม่จริงนะจะทิ้งพวกเราไว้ในนี้เหรอ
ฉันต้องกลับไปหาลูกนะ ปล่อยพวกเราเถอะนี่อย่าบอกนะว่าพวกเราติดอยู่ในรถไฟนรกเนี่ยแล้วเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีการติดเชื้อด้วยถ้าอย่างนั้นพวกเราก็น่าจะ
ฉันปล่อยพวกนายออกไปไม่ได้จริงๆนะ ใช่ปล่อยพวกเราเถอะ เห็นใจพวกเราหน่อย ไม่ได้ก็คือไม่ได้นี่
กลายเป็นซอมบี้เหรอเนี่ย ไม่เอานะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งครั้งนี้นะคะดูเหมือนว่าเจ้าสล็อตเนี่ยจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันค่ะแต่ว่าที่รถไฟใต้ดินนี้นะคะดันเกิดเหตุอะไรขึ้นก็ไม่รู้มีซอมบี้อยู่ข้างล่างด้วยแถมเขายังปิดประตูไม่ให้เราออกอีกนะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะนี่ไอ้หนูที่มีแมวเกาะหลังอยู่ตรงนั้นน่ะนายกำลังจะหาทางออกจากที่นี่ใช่ไหมออกไปทางเดียวกับฉันเลยดีเปล่าคุณพี่ครับผมไม่ใช่แมวนะครับผมเป็นสล็อตแล้วนี่พี่รู้หรือเปล่าว่าทางออกมันอยู่ทางไหนอะผมอยากจะกลับบ้านจะตายอยู่แล้วเนี่ยมันน่ากลัวเหลือเกินนั่นสิถ้ารู้ก็ช่วยบอกพวกเราหน่อยเถอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าถ้าเราลงไปข้างล่างเนี่ยอาจจะเจอบันไดหนีไฟก็ได้นะงั้นนายลงไปก่อนเลยนะเพราะว่าฉันกะขาติดอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเจอกับฉันในร่างสอง
โอเค <laughs> งั้นยังไงเดี๋ยวเราลงไปก่อนดีกว่าค่ะตรงนี้โอ้โหบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนมันลื่นมากเลย
ดูเหมือนว่าจำนวนมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะต้องเรียกกำลังเสริมแล้ว
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่แกกล้าได้ยังไงมาฆ่าเพื่อนฉันนะโอ้โหแหลกเป็นจุนเลยพวกเราเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นจัดการมัน
โหใต้นี้มีโค้กด้วยอ่ะเดี๋ยวเรากดโค้กกินกันก่อนดีกว่าแม่ไม่รู้ว่ามันยังจะเย็นอยู่หรือเปล่าเนาะ
นี่เจ้าหนูรีบหนีไปแล้วก่อนที่ฉันจะต้านไม่ไหวเดี๋ยวก็ตายหรอก
นั่นสิเนาะลืมไปเลยค่ะว่าเราจะต้องมาตรงนี้นะคะเอาล่ะฮึบ ดูสิเลือดซอมบี้เนี่ยเขียวอือเลยนะคะเราห้ามโดนเลยนะถ้าโดนเนี่ยเราจะติดเชื้ออย่างแน่นอน
ดูเหมือนเครื่องข้างหน้าเนี่ยมันต้องใช้ตั๋วนะเราไม่มีตั๋วเราต้องหาทางอื่นแล้วล่ะ
นี่แล้วเรากระโดดข้ามไปเลยไม่ได้เหรอนั่นสินี่มันเป็นเกมนะมันน่าจะกระโดดข้ามไม่ได้อะ
ฉันบอกไม่ได้ก็ไม่ได้ไงไหนต้องไปหาทางอื่น
โอ้ยไปหาทางอื่นก็ได้ดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีประตูอยู่ค่ะแต่ว่ามีซอมบี้เนี่ยทะลักออกมาตัวนึงนะคะเนี่ยโอ้โหคุณตำรวจคุณเก่งจังเลยครับ
นี่พวกนายรีบไปเถอะเดี๋ยวแถวนี้ฉันจัดการเองระวังตัวด้วยนะข้างในยังมีอีกเพียบเลย
โอ้โหยังมีอีกเพียบเลยแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะโอ้ยเจอซอมบี้ตัวนึงค่ะ วฉันจะปีนขึ้นไปโอ้โหดูเหมือนมันปีนขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ยฉันอยากให้นายตกลงไปจังเลยอะฮึบ เน่ช่วยฉันหน่อยสิฉันจะตกอยู่แล้วใครจะไปช่วยซอมบี้กันเล่าฮึบ ตรงนี้ก็มีตัวนึงค่ะดูเหมือนว่าใน subway เนี่ยจะมีซอมบี้เกลื่อนกลาดไปหมดเลยไม่รู้ว่าใครเอาเชื้อไวรัสซอมบี้มาติดในนี้นะเนี่ยฮึบนี่นายดูสิสายไฟขาดหมดแล้วอะฉันไม่แน่ใจว่าพวกซอมบี้พวกนี้เป็นหนูหรือเปล่าเนี่ยกัดสายไฟขาดหมดเลยถ้าอย่างนี้แล้วก็รถไฟอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะฉันคิดว่าเราน่าจะหาทางอื่นน่ะแต่ที่นี่มันเป็นสถานีรถไฟนี่นายังไงเราก็ต้องหารถไฟขึ้นน่ะ
มีคนอยู่ในนี้แน่นอนฉันสัมผัสได้เราต้องแพร่กระจายเชื้อให้มันไปสู่ชาวเมืองให้ได้มากที่สุด
แล้วพวกเราจะทำอะไรล่ะครับ
เราจะครองโลกนี้กัน
จะทำยังไงดีอ่ะมันเหมือนจะเห็นพวกเราแล้วด้วยฉันมีวิธีหนึ่งที่จะทำให้ซอมบี้ไม่เห็นเราอะไรหรอนั่นก็คือการกั้นหายใจยังไงล่ะโอ้โหซอมบี้ไม่ใช่หมีนะนี่นายเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยแล้วดูข้างล่างนั่นสิฮะดูเหมือนซอมบี้มันจะตามเราไปตลอดเลยอะถ้าเราตกลงไปแล้วก็มีสิทธิ์ที่ซอมบี้จะรุมสกรรมเราแน่นอนอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเราไปหาช่องแคบมะระกาก่อนฮึบ ต่อไปไม่มีวันได้กินฉันหรอกลาลาลิลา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  พวกซอมบี้อ่อนเอ้ยแน่จริงก็ปีนขึ้นมาสินี่เพื่อนไปยืมบันไดมาจากในสถานีหน่อยสิฉันหมั่นไส้สล็อตตัวนั้นเหลือเกินน่ะถ้าขึ้นไปได้นะฉันจะฉีกไส้มันเป็นชิ้นๆแล้วก็จะโยนให้แมวกินด้วยเฮ้ย โหดร้ายสุดๆเลยค่ะเอาล่ะตอนนี้เราเจอกับอะไรแล้วเนี่ยดูเหมือนข้างล่างตรงนั้นนะคะจะมีคนถูกกินแล้วด้วยเราต้องไปช่วยเขานะใช่เราต้องไปช่วยเขาเอ้ยอย่าอย่าอย่าไม่ ฉันขอขาเขานะฉันเอาแขนก็ได้หรือหัวก็ดี ฉันว่าทางที่ดีเราอย่าเข้าไปยุ่งดีกว่านะนั่นสิยังกับบุฟเฟ่เลยห้ามโดนเลือดเด็ดขาดนะเพราะมันติดเชื้อแล้วไม่งั้นพวกนายอาจจะกลายเป็นพวกสีเขียวก็ได้พวกสีเขียวนี่หมายถึงเดอะฮักหรือเปล่านะฉันหมายถึงซอมบี้ต่างหากเราอุ้ยรีบไปเถอะโอ้โหดูคนนี้ดิแลบลิ้นเลยนะเนี่ยเอาเลยค่ะเราต้องข้ามชิ้นส่วนของคนไปนะคะฮึบ และก็เรียบร้อยค่ะมา save ตรงนี้ก่อนนะคะเฮ้ยรถไฟตรงนี้เนี่ยข้างในมีซอมบี้อยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยค่ะเมื่อวันก่อนนะฉันอ่านข่าวมาบอกว่ารถไฟคันนี้เนี่ยน่าจะขนส่งยาอะไรบางอย่างนะไม่แน่นะยานี้เนี่ยอาจจะเป็นยาปฏิชีวนะก็ได้นี่ลองมาสังเกตดูข้างในรถไฟนะคะเราจะเห็นกระเป๋าเดินทางด้วยค่ะแล้วก็มีหนุ่มแว่นด้วยนะเนี่ยน่าจะเป็นพวกนักธุรกิจหรือเปล่าที่กำลังเดินทางในรถไฟสายนี้นะคะ
<laughs> มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
แมวตัวนั้นนะฉันขอนะ
เนื้อมันคงหวานนมนะเพื่อน
นี่อย่าให้ฉันโมโหนะฉันบอกนายแล้วว่าฉันไม่ใช่แมวโอ้ยเอาเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นตรงนี้ไปนะคะฮึบ ดูเหมือนว่าเพดานตรงนี้เนี่ยจะต่ำด้วยนะคะระวังด้วยล่ะเอาล่ะอึ๊บ เรียบร้อยเอ้ยเหยียบซอมบี้ไม่เป็นไรเหรอเนี่ยนี่แน่เจ้าซอมบี้ดมเท้าฉันไปซะนี่แน่นี่แน่เมื่อวานไม่ได้ล้างเท้ามาด้วยสิเฮ้ยนายนี่มันสกปรกชะมัดเลยแล้วก็มาที่กระเป๋าใบนี้ค่ะโอ้โหใบสีชมพูนี่สวยจังเลยอะฉันอยากได้จังเลยข้างหน้าตรงนั้นเนี่ยไม่น่ารอดแน่ๆเลยค่ะมีเชื้อไวรัสเป็นดวงๆเลยอะเราต้องค่อยๆผ่านตรงนี้ไปนะคะฮึบกระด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 ึบโอ้ ตรงนี้น่าจะรอดแล้วล่ะเฮ้ย นั่นมันอะไรอะดูเหมือนว่าจะเป็นตัวซอมบี้ขนาดใหญ่นะคะ
นายคิดผิดแล้วอันนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวนะนี่มันคือแขนซอมบี้ต่างหากเรา
แขนซอมบี้ใหญ่ขนาดเนี้ยแล้วตัวซอมบี้จะใหญ่ขนาดไหนล่ะเนี่ย
เว้ย
ตรงนั้นเนี่ยมีทางแดงๆด้วยนะคะเฮ้ยมีทางบันไดด้วยอะเข้าทางบันไดดีกว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดนะในตึกนี้นะคะก็จะมีบันไดหลายชั้นด้วยสิแล้วก็มีซอมบี้ตายด้วยอะฮึบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าซอมบี้ในสถานีรถไฟนี้เนี่ยถึงกับตายหมดเลยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับซอมบี้ยักษ์ก็ได้นะคะเขาอาจจะกินพวกซอมบี้พวกนี้ไปและเลือดของมันนะคะก็ไหลเปิดทางรถไฟตลอดแบบนี้โอ้ยไม่ไหวแล้วที่นี่มันน่ากลัวจังเลยอะแล้วนายเข้ามาที่นี่ทำไมเราฉันบอกให้นายนั่งเครื่องบินนะเอาเลยค่ะเราเข้ามาสู่บันไดหนีไฟแล้วนะคะออกมาตรงนี้เนี่ยเจอรถไฟแล้วด้วยเฮ้ยรีบขึ้นมาบนรถไฟนี่แล้วฉันคิดว่ารถไฟนี้น่าจะปลอดภัยนะอ้าวแล้วเธอไปตรงนั้นทำไมอะ ฉันแค่ดูก่อนว่าฉันจะนั่งตรงนี้ดีไหมอะฉันอยากให้นายลองไปก่อนน่ะถ้าผู้หญิงคนนั้นเข้าไปแล้วแล้วก็มันก็น่าจะปลอดภัยนะเนี่ยว้ายช่วยด้วยโอ๊ยไม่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 นี่ทางแบบนี้พวกเราควรจะเข้าไปจริงๆหรอลาก่อยนะคุณผู้หญิงแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะเราก็ต้องเข้าไปกันค่ะฮึบ ดูเหมือนผู้หญิงคนนั้นจะยังไม่ตายนะคะ เอาละเลือดตรงนี้เนี่ยเต็มกลาดเกลือนไปหมดเลยอะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่กันแน่ละเนี่ยฉันคิดว่ามันน่าจะมากกว่าคดีฆาตกรรมอีกนะไม่ว่าซอมบี้หรือคนทุกคนน่ะต้องทำท่าเซ็กซี่ตลอดเลยอะฉันอยากจะทำท่าเซ็กซี่แบบเขามั่งจังเลยนี่นายห้ามทำเด็ดขาดเลยนะถ้าทำน่ะคนดูอ้วกแน่นอนโหทำไมอะฉันจะเซ็กซี่อย่างเขาบ้างไม่ได้หรอโอ้โห คนขับของเราอะโดนซอมบี้กินไปแล้ว ฉันจะกินส่วนไหนก่อนดีนะ และคราวนี้เนี่ยรถไฟของเราเนี่ยกำลังจะพุ่งชนในอีกไม่ช้า เฮ้ยแล้วเราควรจะทำยังไงดีอะโอ้ยตายแล้วดูเหมือนรถไฟของเราจะคว่ำแล้วนะคะกระแสไฟเนี่ยไหลออกมาหมดเลยเฮ้ยถ้าเราโดนกระแสไฟแล้วก็ฉันคิดว่าพวกเราเนี่ยน่าจะตัวไหม้เป็นนิโกรแน่นอนเฮ้ยเราต้องหาทางออกค่ะหาทางออกเย้แล้วก็ save ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ
<laughs> และแล้วพวกมันก็มาถึงฉันจนได้ ขอบคุณนะลูกรักที่พาอาหารมาให้แม่ถึงที่เลย
นี่นายเห็นเจ้าตัวใหญ่แล้วใช่ไหมมีทางเดียวที่เราจะออกจากที่นี่ได้นะก็คือข้ามเจ้าตัวนี้ไป นายต้องระวังมันหน่อยนะอ้วกของมันเนี่ยมีพิษร้ายแรงมากกว่าน้ำกรดอีกนะ
ทำยังไงดีอ่ะฉันไม่อยากให้นายไปเลยถ้านายโดนอ้วกมาแล้วก็ขนฉันก็น่าจะโดนด้วย
นายอะห่วงขนทุก part เลยนะฉันน่ะไม่ยอมให้ขนนายอะปลิวไสวสวยงามหรอกเอาละปรึบ
ถ้านายไม่ยอมให้ขนฉันปลิวไสวสวยงามแสดงว่านายจะให้ฉันเป็นขนสังกะตังหรือไงเล่า
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยโอ้โหเข้ามาในตัวซอมบี้ได้ค่ะนี่ตายแล้วพวกเราโดนมันกินเหรอเนี่ยนายรีบหาทางออกเถอะไปด้วยกันเถอะเร็ว
ฉันไม่เห็นว่านายจะช่วยหาทางออกยังไงเลยอะนายก็แค่มาพูดบลาบลาบลาแค่นั้นเองอะเอาเลยค่ะดูเหมือนว่าซอมบี้ตัวนี้นะคะจะกินรถไฟเข้ามาทั้งคันเลยฉันยังนึกถึงภาพสยองสยองของคุณลุงที่โดนเด็ดหัวอยู่เลยอะโอ้ยพูดแล้วก็ขนลุกนะเนี่ย
ฮึบ ถ้าเรามองที่ตัวของซอมบี้ตรงนี้นะคะเส้นเลือดของมันก็เป็นสีเขียวด้วยสิโอ้ยแบบนี้นี่มันช่างสุดยอดจริงๆเลย
รีบปีนขึ้นไปบนมือนั่นเถอะ
ฮึบ เรียบร้อยค่ะเฮ้ย นี่เหรอเนี่ยกระดูกของซอมบี้มันไม่เหมือนกับกระดูกของคนธรรมดาเลยนะคะเพราะว่ามีชิ้นส่วนอะไรก็ไม่รู้งอกออกมาเต็มไปหมดเลยไม่น่าล่ะเขาถึงบอกว่าคนที่ติดเชื้อไวรัสนะคะจะมีอะไรผิดปกติกว่าคนปกติกระดูกของซอมบี้พวกนี้เนี่ยมันห่างจริงเลยอ่ะห่างมันฟันนายเลยนะเจ้าสล็อต
ใครบอกว่าฉันฟันห่างกันเล่า
นี่พวกนายยังฟังฉันอยู่หรือเปล่านี่คือท่อลำเลียงเส้นเลือดของซอมบี้นายต้องหาเส้นเลือดที่แข็งตัวนะไม่งั้นนายจะตกลงไปในน้ำย่อยของมัน
แล้วตอนนั้นมันไปไหนแล้วล่ะเนี่ย
นั่นสิเอาแต่พูดไม่มาช่วยพวกเราเลยสักนิดใจร้ายที่สุดเลย เอาเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเสี่ยงดวงดีกว่านะคะว่ามีอันไหนบ้างฮึบ อันนี้ได้ค่ะอันแรกขวาร้ายซ้ายดีเอาเป็นทางขวาแล้วกันค่ะฮึบ
อันสุดท้ายฉันว่านี้ชัวร์ขวาร้ายซ้ายดีอันดี
ฮึบ เรียบร้อยค่ะดูเหมือนว่าจะมีทางซ้ายทั้ง3อันแน่โชคชะตาเนี่ยไม่เคยขีดให้เราอยู่ในโชคดีเลยเนาะ
ให้ตายเถอะข้างหน้าตรงนั้นน่ะก้อนหินถล่มลงมาแล้ว
แล้วมันก็เป็นทางเดียวที่เราจะต้องขึ้นไปด้วยสินะโอ้โห พวกนี้นี่ฮะไม่รู้ว่ามันจะอยู่คงทนถาวรหรือเปล่าเราต้องรีบปีนขึ้นไปหน่อยค่ะเอาล่ะฮึบ ตรงนี้ ขึ้นได้อะจูเหลืออันสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยขออนุญาต save ไว้ก่อนเลยค่ะ เขากำลังจะพูดอะไรของเขาอะ
เขาบอกว่าซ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 า
ซอมบี้มันปีนกำแพงได้ เฮ้ยมันปีนได้จริงๆด้วยค่ะให้ตายเถอะนี่มันซอมบี้กลายพันธุ์ชัดๆเลยแถมมันยังดึงไส้มนุษย์ออกมาเล่นด้วยนะเนี่ยเฮ้ยสยดสยองมากเลยค่ะแล้วดูเจ้าซอมบี้ดิเหมือน I believe I can fly เลย
นี่ฉันกำลังจะบินได้เพื่อนเอ้ยพวกเราเหมือนผีเสื้อเลยเนาะ
ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยนะเนี่ยเอาเลยค่ะข้างหน้าตรงนี้เนี่ยไม่ผิดแน่น่าจะเป็นทางออกแล้วนะคะเนี่ยว้าว เรียบร้อยนี่เราออกกันมาแล้วเหรอฉันขอแสดงความเสียใจกับนายด้วยนะดูเหมือนว่าเมืองข้างนอกเนี่ยจะติดเชื้อหมดแล้วนายต้องเอารถไปขับรถไปให้เร็วที่สุดโอ้ยแต่รถมันมีคนเอาของเราไปแล้ว เฮ้ย save ก่อนเอาเลยค่ะขึ้นรถไปกันเลยวู้ฮู้ โอ้โหเด้ง เราต้องผ่านมันไปให้ได้ ว้าวอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอุ๊บ อีกอันเดียวอีกอันเดียว
โอเคโอ้โหข้างหน้าเต็มเลยเบรกก่อนเบรกก่อนค่อยๆ slow slow slow
วืดวืดอือโอ้โหซอมบี้เต็มเลยอันนี้ซอมบี้ยักษ์ซะด้วยนะคะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆนายห้ามชนมันเด็ดขาดเลยนะรถเราอะพังได้ง่ายๆเลย
เฮ้ยฉันไม่ใช่คนขับซะหน่อยนี่เฮ้ยโอ๊ย ไม่ไป
ไปไปไปได้สวยตรงนี้ข้ามไปฮึบ โอเค ยังเหลือมืออยู่ยังเหลือมืออยู่น่าจะเป็นซอมบี้ยักษ์ตัวนั้นนะคะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราเข้าบ้านแสนสุขของเราได้แล้วค่ะวู้ฮู้ โอ้โห กว่าจะมาถึงได้นะคะถือได้ว่าเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเก็บถ้วยรางวัลกันก่อนดีกว่านะคะโอ้โห เป็นยังไงบ้างคะชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่แป้งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปละจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย นี่นายคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราลงไปเล่นกับซอมบี้จะเป็นยังไงหรอไม่รู้สินายลองไปเล่นกับมันดูสิเฮ้ยมันดูท่าทางน่าจะใจดีนะเนี่ยพี่ครับเล่นกันหน่อยไหมครับ ไม่เล่นนี่นายติดเชื้อแล้วนะ